สู้แล้วผมนินจากะซามูไรนะโอ้โหได้แค่คูณ3แต่ดอกนี้ได้มา2,100นะผมโอเค2,100คูณ3แตกมาเท่าไหร่ดูกันเอาเองนะวัยรุ่นนะโอ้โห6,300 Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นเมกาวัยรุ่นดูไบวัยรุ่นชาวไทยที่หัวใจเกเรทุกคนด้วยนะจ๊ะฝากกระแทกไลค์ subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยนะวันนี้บังก็อยู่เกมนินจาปะทะซามูไร ไปกันเลยวัยรุ่นเดี๋ยวมาดูอัตราการจ่ายของเกมนี้กันก่อนเลยนะอัตราการจ่ายก็จะมีตามนี้เลยนะดูกันเอาเองนะวัยรุ่นนะตัวจ่ายก็มีหลายตัวนะเกมนี้นะมีฟีเจอร์การหมุนฟรีให้เราด้วยนะเอาสิวันนี้นะมาดูเลยนะบังก็พกทุนมาที่ 3,500 นะเดี๋ยวมาดูกันที่ bet 50กันเลยดีกว่าใส่กันที่ bet 50เลยนะไม่รอช้านะมาดูเลยนะวันนี้บังจะบวกหรือเปล่านะเดี๋ยวดูกันเลยเอาหน่อย bet 50กดเองกันเลยนะวันนี้นะไม่เปิด auto แล้วมาถึงเข้าเลยไหม scatter มาดูกัน scatter ต้อง3ตัวนะเกมนี้โอ้โหมาแค่2ไม่เป็นไรเปิด auto บ้างมาดูเปิด auto กันหน่อยนะขอหน่อยแหละ auto 10หมุนจะเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยวัยรุ่นโอ้โหดอกนี้มาแล้วมาแล้วมาไหมนี่ดูสิเอาแล้วไงวัยรุ่นเปิด auto ดีเหมือนกันนะเนี่ยดูเอาแล้วกันเข้าทุกช็อตดูสิเข้าทุกช็อตโอ้โหจะช็อตเยอะช็อตน้อยก็ขอให้มันเข้าดูเอาแล้วกันนี่ไงดูสิ ไปกันต่อดูเอานะมาไหมดอกนี้ฟีเจอร์ซามูไรมาแล้วโอ้โหวาย1แถวมาแล้ว2แถวโอ้โหดอกนี้เอาไป600กว่าได้เรื่องอยู่นะได้เรื่องอยู่นะ bet 50นะเปิด auto ไปสวยๆมาขอ auto หน่อยมาดูเลยนะเปิด auto ทีสวยเลยนะเข้าทุกดอกเหมือนกันนะดูสิมาไหมมาไหมช็อตนี้โอเคครับผมดอกนี้เอาไปเลยครับผม1019โอ้โห มาแล้วครับผมมาแล้วนะถือว่าได้อยู่นะผมตอนนี้นะโอเคเลยได้เรื่องเลยดอกนี้เข้าอีกแล้วฟีเจอร์การหมุนซ้ำคูณ5ไปดอกนี้โอ้โหตัวจ่ายไม่มีได้คูณ5มาเท่านั้นนะครับผมโอ้โหนึกว่าจะมีตัวจ่ายให้เรานะไปกันต่อไปกันต่อดอกนี้เอา scatter ก็ได้ขาดอีกตัวเดียวมาไหมไม่ใช่นะโอ้โห นึกว่าจะมานะ2รอบแล้วนะอย่าหลอกกันสิ เข้าก็เข้ามันเลยนะโอ้โหดูดิ scatter ต้อง3ตัวนะเกมนี้นะเอาอีกแล้วว่าไงอีกตัวเดียวนี่ไงผมมาจนได้นะโอเคเลยแบบนี้คุยกันรู้เรื่องหน่อยนะโอ้โห9หมุนครับผมมาดูเลยนะ9หมุนฟรีนะเดี๋ยวมาดูเลยนะด้านบนก็จะเป็นสีของมันนะผมดูเอานะว่าจะได้ตัวไหนนะครับผมเดี๋ยวมาดูเลยนะนี่ไงโอ้โหดอกนี้ไม่ได้นะครับผมไม่เป็นไรดอกนี้ได้คูณ5มาครับผมสวยๆเอาสิครับผมคูณ5จะเป็นยังไงตัวจ่ายมีหรือเปล่าคูณ5อีกทีนึงโอ้โหตัวจ่ายไม่ใช่นะผมแต่ได้การ์ดมาเพิ่มนะเมื่อกี้นะถ้าได้ scatter มานะผมก็จะเป็นการ์ดนะผมด้านบนนะเห็นกันใช่ไหมวัยรุ่น เอาหน่อยดีตัวจ่ายไม่ให้บังเลยนะดูสิยังไม่แตกให้บังเลยนะดอกนี้มาแล้วนะโอ้โหมาน้อยจังโอ้โหอย่าน้อยแบบนี้ไม่เอานะขอเยอะๆขอตัวจ่ายแพงๆหน่อยนะมาดูกันต่อเหลือ3หมุนนะเดี๋ยวมาดูกันนะดอกนี้โอ้โห คุ้มค่าจริงๆนะไม่เหมือนโอ้โหดูสิดูสิถ้าจะแย่ถ้าจะแย่นี่ไงดอกนี้330โอเคพอได้เรื่องหน่อยพอได้เรื่องหน่อยมาดูนะคูณให้อีกแล้วตัวจ่ายไม่มีอีกแล้วครับผมโอ้โห ได้คูณเยอะที่ไรไม่มีตัวจ่ายตลอดเลยนะพอไม่ได้ตัวคูณนี่มีตัวจ่ายให้จังเลยนะผมดูดิเห็นไหมไม่มีตัวคูณน่ะได้จังเลยดูสิแตกมา742 10หมุนนะได้มาเมื่อกี้ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวมันไหลนอกกันต่อเดี๋ยวมันไหลนอกกันต่อเอาไหลนอกก็ได้ดอกนี้เข้าอีกแล้วคูณอะไรคูณ3ตัวจ่ายมีแน่นอนครับผมดอกนี้คูณ3เข้าไป495โอเคอย่างนี้พอคุยกันรู้เรื่องพอคุยกันรู้เรื่องเข้ามาเรื่อยๆเลยเข้ามาต่อเนื่องเลยเข้ามาต่อเนื่องเลย ขอหน่อยแหละนินจามาโอ้โหดูสิดูสิ กด auto อีก10หมุนนะผมเดี๋ยวมาดูกันนะเปิด auto อีก10หมุนมาดูกันเลยขอหน่อยแหละวันนี้ขอหน่อยแหละวันนี้เอาสักหมื่นกว่าดีกว่านะวันนี้นะวันนี้ขอสักหมื่นกว่าดีกว่านี่ไง bet 50นะตอนนี้นะ bet 50อยู่นะ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเจอช็อตแตกหนักๆเดี๋ยวมันต้องมาดูแล้วนะ ขอหน่อยแหละ bet 50นะขอหน่อยแหละโอ้โหดูสิเปิด auto ไปเลยครับผมเปิด auto ไปเลยเปิดรัวๆผมเปิด auto รัวๆวันนี้นะเดี๋ยวมาดูเลยนะ auto แล้วเข้าแล้วอีกแล้วเข้าอีกแล้วโอ้โหดอกนี้240ย้ำไปย้ำไปครับผมขออีกทีสวยๆขอสวยๆหน่อยวาย2แถวแล้วนี่ไงดอกนี้627นะผมโอ้โห พอคุยกันรู้เรื่องหน่อยไหลเข้า scatter ไปเลยดีกว่าดอกนี้มาจริงๆนะมาจริงๆนะโอเคเลยแบบนี้ถือว่าสวยงามเลยนะก้าวหมุนอีกแล้วผมมาดูนะก้าวหมุนจะเป็นยังไงโอ้โหได้การน้ำเงินมาบาเลยผมเอาเรื่องนะผมวันนี้นะมาดูกันคูณ3ดอกนี้โอ้โหตัวจ่ายน้อยนะผมไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังเหลือหมุนอีกเยอะนะผมเดี๋ยวมาดูกันต่อผมมาดูกันต่อคูณ3เข้าไปดอกนี้โอ้โห เอาสิครับผมได้เรื่องเลยดอกนี้นะเจอดอกนี้เข้ามานะผมโอ้โหดูสิการน้ำเงินมานะผมเยอะมากเลยนะได้คูณ5มาโอ้โหแต่ตัวจ่ายไม่มีก็เท่านั้นอีกแล้วเอาแล้วไงดอกนี้ดอกนี้ปะทะกันแล้วผมมาแล้วมาไหมโอ้โหเดี๋ยวมาดูกันขอคูณ5สวยๆหน่อยสู้แล้วผมนินจากะซามูไรนะโอ้โหได้แค่คูณ3แต่ดอกนี้ได้มา2,100นะผมโอเค2,100คูณ3แตกมาเท่าไหร่ดูกันเอาเองนะวัยรุ่นนะโอ้โห6,300ได้เรื่องเลยนะแบบนี้นะโอ้โหแป๊บเดียวกระโดดมาที่12,000เกือบ13,000แล้วครับผมบอกแล้วนะเจอดอกนี้เข้าไปดอกเดียวเท่านั้นนะดอกเดียวเท่านั้นคุ้มค่าเลยนะกับ bet 50นะจ่ายมาขนาดนี้นะโอ้โห ถ้าไม่ได้คูณนี่ถือว่าไม่ได้เยอะขนาดนี้นะผมโอเคนะผมถือว่าได้คูณ3มานะเลยบวกมาเยอะขนาดนี้นะผมเป็นยังไงล่ะบอกแล้วนะวัยรุ่นนะเกมนินจาปะทะซามูไรนะบทจะแตกก็แตกให้เราหนักเลยนะผมบอกแล้วอย่าให้มันเข้านะเข้าทีก็มาหนักเลยนะโอ้โหคูณ3อีกแล้วดอกนี้โอ้โหแต่ได้มา100เดียวนะคูณ3ก็ได้มาแค่300เองนะครับผมโอเคเลยนะโอเคเลยนะถือว่าสวยอยู่นะได้เรื่องเลยนะนึกว่าจะไม่แตกให้เราแล้วนะผมโอ้โหเล่นมาตั้งนานนะไปสิครับผมสวยงามพระรามเก้าจริงๆนะวันนี้นะโอ้โหดูสิช็อตสุดท้ายช็อตสุดท้ายจะมาหรือเปล่านี่ไง300โอเคครับผมพอได้ค่าขนมนะวันนี้นะดูเอานะ10หมุนบวกมา 8,470 นะแตกมาให้เราทั้งหมดเท่านี้นะผมโอเคเลยนะวันนี้ทั้งหมดทั้งมวลนะผมก็บวกมา 14,000 กว่านะผมโอ้โหวันนี้เราก็พอแค่นี้ดีกว่านะวัยรุ่นนะสำหรับวัยรุ่นคนไหนที่ชอบคลิปบังนะก็ฝากกระแทกไลค์ Subscribe กดกระดิ่งกองแกงกองแกงให้ช่องบังด้วยวันนี้บังอู๋พาเพลินก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า